อานิสงส์ของการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆนี้แล จะทำให้เรา มีสติตั้งมั่น เมื่อมีสติตั้งมั่นแล้ว เราจะมีสมาธิเกิดขึ้นอยู่ในตัว นั้นการที่เราอบรมบ่มจิต เจริญทาน ศีล ภาวนาอยู่เป็นนิจแล้ว การที่เราระลึกถึงความตาย นี่เป็นยอดของธรรม ย่อมทำให้สติเรานั้นตั้งมั่น ความหดหู่ ความเศร้าหมองใดๆ มันจะคลี่คลายออกไปเอง นั้นบุคคลใดก็ตาม ที่มีจิตที่หดหู่ ที่มีจิตใจที่เศร้าหมอง หรือเรียกว่า มีความซึมเศร้าของจิตก็ดี หากเรามีโอกาสไปวิหารโบสถ์ใดก็ดี มีห้องพระห้องเจ้า มีรูปพระพุทธรูปก็ดี ให้เราเพ่งมองพระพักตร์ของท่าน ในขณะที่จิตเรา เพ่งมองหน้าพระพักตร์ท่านนั้นแล กระแสอำนาจแห่งบารมี จะช่วยอนุเคราะห์เกื้อกูล ให้จิตเรานั้น คลายจากเวรจากกรรมได้ ย่อมทำให้เรา เข้าถึงตัวสติ นั่นเรียกว่า จิตเราได้น้อมเข้าไปหาในองค์พระพุทธ องค์พระธรรม องค์พระสงฆ์โดยไม่รู้ตัว ดังนั้น โลกนี้หรือโลกไหนๆ ถ้าไม่อาศัยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว ไม่มีที่พึ่งอื่นเลย ที่จะเป็นสรณะ รับรองความปลอดภัย ไม่มี ดังนั้น การที่พวกโยมทั้งหลาย หรือสัตว์โลกก็ดี ได้น้อมจิต น้อมกายวาจาใจ ได้มาอาศัยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย ได้มาเจริญทาน ศีล ภาวนา เป็นยอดของบุญที่สุดแล้ว ดังนั้น เมืองสยามนี้ที่เราได้อาศัยอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สงบนัก แต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ โลกนี้ที่เราอยู่นี้ ของยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สมณโคดมนี้ มันเรียกว่าเป็นกาลียุคแล้ว คำว่ากาลียุคนี้เป็นอย่างไร บุคคลทั้งหลาย ที่มีศีลมีธรรมนั้น ไม่เสมอราบเรียบ มีความกระด้างกระเดื่องของจิต ดังนั้นแล จึงมีจิตที่มีความชั่ว มีความหยาบปนเปกันอยู่ ดังนั้น เมื่อศาสนาขององค์พระสมณโคดม เคลื่อนเลยมากึ่ง สองพันห้าร้อย กว่าปีนี้แล มันจึงเข้าไปสู่ในยุคมิกสัญญี ยุคมิกสัญญีเป็นอย่างไร ยุคมิกสัญญี เมื่อเลยกึ่งพุทธกาลแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า มนุษย์นั้นจะเลื่อมล้ำในศีลในธรรม เมื่อมนุษย์ทั้งหลาย เลื่อมในศีลในธรรม คือว่าไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีเมตตาธรรมแล้ว ก็เมื่อกรรมมันขัดขวางจากการเป็นมนุษย์ อสุรกายก็ดี มันก็มาสิงสู่ ห้ำหั่นฆ่าฟันอย่างนี้ ในขณะนี้แล้ว เขาเรียกว่า ยักษ์นอกศาสนา กำลังจะประหัตประหารกัน ก็ยอมทำให้มนุษย์ที่มีศีลมีธรรมนั้น ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าโลกจะไปอยู่ในยุคใดก็ตาม ก็ขอให้เห็นว่า โลกทั้งหลายที่มันเป็นอยู่ มันเป็นปกติของมัน เพราะโลกนี้แท้ที่จริงแล้ว ไม่ได้น่าอยู่เลย เหตุที่ว่า กล่าวอย่างนี้คือว่า การเกิดนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่ง โลกใบนี้ก็เป็นทุกข์ ได้แบกหามนุษย์ไว้มากมาย ทั้งดีและไม่ดี เมื่อโลกนั้นมันส่ออาการหนัก เหมือนบุคคลทั้งหลาย แบกหามสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสัมภาระ รู้สึกว่ามันเริ่มหนักแล้ว ก็ต้องสลัดออกไปเป็นของธรรมดา เพื่อให้เกิดความสมดุลแห่งโลกธาตุนี้ ดังนั้นถึงบอกว่า การที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้ ก็คือต้องเป็นผู้รู้จักพอ รู้จักสันโดษ มีใจใฝ่ในธรรม ในศีล มีจิตที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้ว ก็ยากยิ่งนัก ที่เราจะอยู่รอดปลอดภัย ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนี้ เมื่อจิตใครเข้าถึงแล้ว ยอมทำให้จิตผู้นั้น ได้รับความคุ้มครองจากกระแสของโลกวิญญาณ ของเทพเทวดาพรหมเจ้าทั้งหลาย เมื่อจิตเข้าถึงมีไตรสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะแล้ว อำนาจแห่งจิตนั่นแหละ เมื่อเราปรารถนาจะเมตตา จะปรารถนาจิตนี้ ความเมตตาคุ้มครองนี้ ไปเผื่อแผ่ผู้ใด ที่มีอุปนิสัย มีวาสนา มีบุพกรรมต่อใครก็ตามนี้ กระแสแห่งบุญกุศล ความเมตตา มันก็สามารถถึงกันได้ แต่ขอให้จำไว้หนึ่งอย่างว่า อันว่ากรรมนี้ ไม่สามารถไปทดแทนกันได้ ดังนั้น บุญกุศลทั้งหลาย ที่เราได้ทำไว้คือความดี นั่นคือมันจะให้ผลรองรับเมื่อยามเรามีภัย แล้วมันก็กำลังจะเกิดอย่างนั้น ให้โยมเห็นประจักษ์ว่า เมื่อมีภัยแล้ว บุญกุศลที่โยมทำไว้ มันจะมาอุ้มชูอุปถัมภ์เราหรือไม่ ดังนั้น ขอให้เชื่อมั่นในบุญกุศลความดีของตัวเราเอง การที่เรานั้น ทำบุญกุศล ฝากไว้ในพระแม่ธรณี จะไม่สูญหายไปไหน แม้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายมาขโมยไป ก็ไม่สามารถเอาไปได้ ดังนั้นแล้ว บุญกุศลนี้ จะอยู่ติดไปข้ามภพข้ามชาติ ไม่ว่าเราจะไปบังเกิดโลกไหนก็ดี ไปจุติในโลกสวรรค์พรหมที่ไหนก็ตาม บุญกุศลนี้ จะตามติดไปรองรับ แม้เราจะเกิดมาในโลกนี้ มันก็ยังบ่มเพาะเป็นนิสัยวาสนา ให้เรานั้น มีนิสัยในการทำความดีสืบเนื่องไป คือการสะสมบารมี ให้เข้าถึงกระแสแห่งพระรัตนตรัย แสดงว่า ถ้าบุคคลใด มีจิตมีกระแสเข้าถึงในพระรัตนตรัยได้ อย่างที่ฉันบอก ก็จะได้ความคุ้มครองจากโลกธาตุ จากเทพเทวา นั่นจิตผู้ใดมีหิริโอตปะ ก็เท่ากับจิตผู้นั้นเป็นเทวดา อำนาจแห่งจิตของผู้ที่เข้าถึงความเป็นเทวดาเป็นอย่างไร หนึ่ง เมื่อมีความทุกข์ร้อน จะมีทางออก มีคนมาช่วยเหลือ สอง เมื่อยามจะมีภัย ย่อมมีลางสังหรณ์ มีเทพมานิมิต สาม ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีสติ มีความละอายยับยั้งชั่งใจ ในกรรมชั่วได้ ดังนั้น การที่เรามีหิริโอตปะ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่นี่แล ก็จะทำให้เป็นผู้มีคุณวิเศษอยู่ในตัว นั้นเมื่อเรามีหิริโอตปะแล้ว คุณวิเศษนี้ ย่อมทำให้เราเป็นอริยบุคคลชั้นต้นได้ น้อมจิตเข้าไปหาในกระแสพระนิพพาน คือพระโสดาบันได้ ถ้าขาดซึ่งตัวละอายความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว การที่เราจะมาเจริญทาน หรือศีลก็ดี ภาวนาก็ดี มันก็เป็นการยากยิ่งนัก